สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่มากินในขนมเส้นน้ำข่อยนี่น้ำยาขนมเส้นนี่ขนมเส้นข่อยลวกไว้แล้วแล้วก็น้ำยาปลาจ้าน้ำยาปลาตีนไก่แล้วก็ใส่กระชายแล้วก็ใส่อัน หัวหอมไหมจ้าต้นหอมไหม แล้วก็มีผักเคียงข้างก็มีนี่จ้าบักแตง แล้วก็แลดีดแล้วก็อันอีหยังน้อเนี่ยอัน มะละว่าจ้ามะละกินมะละกับมื้อนี่แล้วก็อันนี้จ้า ผักชี แล้วก็ ผัก ใบแมงลักไหมจ้าใบแมงลักผักอีตู แล้วก็ต้นหอมจ้าโอ้บ่เป็นต้นหอม ผักชีไหมจ้าผักชีนี่ล่ะ ผักชีไทยผักชีลาวเฮาจ้าแล้วก็นี่อันนี้หยังนี่ น้ำมะม่วงปั่นจ้ะมัน mango shake mango shake บ่เป็น banana shake เด้กำลังสิว่า banana shake แล้ว น้ำมะม่วงปั่นใส่ไอติมใส่นมมากินนำกันจ้า มาแล้วจ้ายายชมพูคนงามมาแล้วจ้า ก่อนจะกินก็ต้องฟ้อนกันนะจ๊ะเนาะ <laughs> เป็นบ้า <laughs> แล้วชาวบ้านเจ้าเป็นอย่างย้ายฉันว่า ว่าเป็นอย่างจะเป็นบ้าพี่น้องเป็นบ้าสมือสเวนเห็นบ่ขนมเส้นข่อยอ่ะเห็นบ่งามบ่ หิมะกินน้ำข่อยพี่น้องหิมะหิมะพากันเอิ้นยากหลายพวกเจ้าพุ่นน่ะ สุดยอดเลย ข่อยบ่มีอันนั่นเด้ข่อยลืมซื้อนั่นเนาะข่อยใส่หลายๆเลยเนาะจ้าเส้นมันเนาะสุดยอดเลยพุ่นน่ะตั้งแต่ขนมเส้นก็เต็มถ้วยแล้ว อันข่อยลืมซื้อถั่วงอกมาพี่น้องข่อยลืมซื้อถั่วงอกมา เอาอันนี้ไปไว้ข้างๆก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่ไว้ข้างๆนี่ก่อนเดี๋ยวให้พวกเจ้าเห็นผักเห็นบ่ผัก สุดยอดเลยเนาะผัก ผักนี่หันข้างหันขวากัน มาโซยเลยบัดนี้ นี่น้ำยาเฮ็ดแล้วใหม่ๆเฮ็ดซุปใหม่ๆนี่ คนก่อน สุดยอดเลยตีนไก่ตีนไก่ ใส่กระชายน้ำเด้มื้อนี้ สุดยอดเลยพ่อใหญ่ว่าหอมมาซั่นพ่อใหญ่ว่าหอมหอมเฒ่าก็ใส่ปลาแดกได้เจ้ากินบ่เฒ่าซั่นดอกบ่ว่าซั่นแต่มันหอมเพิ่นว่า มันหอมก็ต้มปลาแดก ต้มปลาแดกปลาแดกข่อยหมดข่อยต้มเองเลย ข่อยว่าสิต้มมื้อนั้นข่อยก็บ่ได้ต้มข่อยหัวก็ต้มมื้อเช้านี่ ต้มแล้วมื้อเช้านี่ มื้อเช้าตื่นขึ้นเฮ็ดงานบ้านงานเรือนแล้วก็ต้มปลาแดกเลยบัดนี้ นี่ข่อยสิเอาต้นหอมใส่ สุดยอดเลยพี่น้อง มากินน้ำข่อยแฟนคลับสุขุสุคนทั่วทีปทั่วแดนนะจ้ะเด้อมันบ่เอิ้นชื่อก็อย่าด่ากันได้อจ้ะเด้อเอิ้นสุขุสุคนนะจ้ะทั่วทีปทั่วแดนหิมะขั้วโลกเหนือโลกใต้มาได้จ้ะเด้อ มาหิมะแฟนคลับสุขุสุคนจ้ะ มันบ่แม่นแฟนคลับเป็นย่างผ่านไปผ่านมาก็หิมะได้จ้ะเด้อหิมะหิมะพากันเอิ้นยากหลายพวกเจ้า มีแฟนคลับว่า เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์แทบทุกคลิปละจ้า <laughs> เพิ่นอาจจะมีแฟนฝรั่งคือกันนี่ล่ะจ้าเห็นนั่นรูปแฟนฝรั่งเป็นขืนเมืองเกิงหล่อหล่อจ้ะหุ่นคือพ่อใหญ่นี่ล่ะ <laughs> หล่อคักหล่อแน่หล่ออีหลีหล่อหล่อหล่อกระดอหล่อกระเดียเพิ่นว่า คอมเมนต์ข่อยยายผีบ้าว่าซั่น อีผีบ้าอีก็แล้วแต่เธอแล้วแต่เธอสิว่าไปเนาะ <laughs> ยายผีบ้าอีผีบ้าว่าซั่น เห็นผู้หมายเห็นผู้ฮ้ายเห็นเฮ็ดผู้ฮ้ายคักว่าซั่น โอ้แซ่บ เห็นผู้ฮ้ายเห็นใส่ดอกไม้เห็นผู้ฮ้ายซั่น ยิ่งขี้เหร่ว่าซั่นว่ายิ่งขี้เหร่ยิ่งใส่ดอกไม้ยิ่งขี้เหร่ไปจ้ะขี้เหม็นพร้อมพี่น้องเอ้ยขี้เหม็นคักขี้เหร่บ่พอขี้เหม็นพร้อมพุ่นแหล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาคอมเมนต์ที่เข้ามาสนุกสนานนำกันนะจ๊ะเนาะ ที่คอมเมนต์มาจากไหนก็บ่เครียดดอกจ้ะคอมเมนต์มาโลด คนเฮามันนิสัยบ่คือกันเนาะว่าเพิ่นนิสัยจังไดเพิ่นก็คอมเมนต์มาจังซั่นนั่นบ่จ้ะคนเฮามันบ่ว่ากันบ่ได้คอมเมนต์มาเลยจ้ะเข้ามาเบิ่งเลยเข้ามาเบิ่งทุกคลิปเลยนะจ้ะเด้อ แซ่บ บ่ขมเด้พี่น้อง เอ้า น้ำนี่มันไหลหัดข้างหมดกันก็บ่บอกกันเนาะบ่ เอาลงปากมันไหลหัดข้างก็หงึดหลาย เนาะมะละ กินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ตอนแรกก็ซื้อมะละมาเขาว่าสิมา แกงใส่อัน แกงอันมะละแม่จ้าแกงมะละอันหมูสับแม่จ้ามันก็เอ๊ะกินกับอันนี้ก็ได้เครื่องนึงเอาเครื่องนึงไว้แกงมื้อรุ่นซั่นดอก เอาเครื่องนึงไว้แกงมื้อรุ่น ก็เลยปาดมากินกับอันนี้ข่อยมากินมะละไง กินมันก็ขมอยู่น้อยนึงจ้ะขมอยู่น้อยมันก็บ่ขมหลายคนไหนที่เคยกินมะละแบบนี้กับก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากับขนมเส้นนี่สิฮู้ว่ามันจังไดรสชาติเป็นแซ่บไปกินเบิ่งเด้อ สุดยอด เลิศจะแม่นแต่ แต่ใช้ทุบอยู่หน่อยนึง บอกได้คำเดียวแซ่บเนาะ พี่น้องเลย กินด้วย เนาะ อันนี้ก็ สีงามปะ ว่าอายขึ้นหวนๆมันหอน สีงามเลยหันให้พวกเราเห็นคักๆเลย พวกเจ้าน้ำลายไหลน้ำ เนาะ น้ำอันนี้ก็เต็มจานก็เต็มแก้วบ่แก้วบางอย่างนี่ สุดยอดเลย โอ้ย มีแห้งยาวอยู่พี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด ขนมจีนอร่อยแบบเนี้ย มีที่นี่ที่เดียว มีที่ร้านยายชมพูที่เดียว อร่อยฉีกน่ากิน นะ ไม่พูดดัดจริตว่าไทย หยุดไหลแล้วแต่เธอ เป็นสาวว่ายาย เวลาจะไปกินข้าวข้างนอกนี่จ้ะ เวลาไปกินข้าวนอกไง จะไปกินข้าวข้างนอกกับพ่อใหญ่เจ้าข้างสิบ่ทำขนาดว่ากินข้าวกับข้างพี่น้องทั้งเสีย หยุดไหล นั่นเดียวข้างจนหมาหน่อยอายพี่น้องเออ แล้วแต่เธอ จะกินผักอะไรดีผักมันหลาย น่ะผักอันนี้ได้นี่ ผักนี่ก็ล่ะผักอีตู แฟนคลับถามว่ายาย อันน้ำพริกอ่องน่ะ ใส่ บ่ใส่กะปิก็ได้ได้บ่ยายได้จ้าได้บ่ใส่กะปิก็ได้แล้วแต่ บ่ใส่กะปิก็ได้ได้จ้ะแล้วก็คันเฮาบ่กินเนื้อบ่กินหมูเฮาก็ใส่ไก่ก็ได้ เฮาสับไก่สับไหมจ้าไก่บดไหม เอามาใส่คือเป็นเนื้อหมูเนื้อคือเป็นเนื้อหมูเนี่ยจ้ะเฮากินไก่ก็ได้คันเฮาบ่กินเนื้อหมูเนาะจ้ะเนาะแฟนคลับถามมาคันบ่กินเนื้อหมูนี่ เอาเป็นไก่ได้บ่ยายคันบ่กินเนื้อก็เอาเป็นไก่ได้บ่ได้จ้าได้เอาเป็นไก่ก็แซ่บคือกันรสชาติคือกันปรุงคือกัน อัน แฟนคลับถามว่า ยาย ยายกินหลายก็ดอกยายคือบ่อ้วนว่าซั่น อันบอกวิธีดูแลสุขภาพให้แน่ที่ยายกินลดหุ่นจังไหนว่าซั่นว่าบ่ได้ลดหุ่นหรอกจ้ะกะ กินจังซี่แหละจ้ะกินผักหลายๆกินผักหลายๆแล้วกินนมมันได้แข็งแรงไงกินผักก็แข็งแรงกินนมก็แข็งแรงบัดนี้เฮาอย่าไปกินของมึนเมา เห็นบ่แล้วก็ออกกำลังกายออกกำลังกายของข่อยคือแล่นขึ้นแล่นลงแต่เงี้ยน่ะจ้ะทำความสะอาดบ้าน ซักแต่ผ้ารีดผ้าเฮ็ดกับข้าวเห็นบ่เฮ็ดหยังเร็วๆออกกำลังกายไปในตัวเห็นบ่จ้ะ เนี่ย ขอยุ่งสิน่ะ น่ะเฮ็ดคือข่อยเด้อ บ่ กาดมันอ่อนๆกินหน่อยเด้ มันก็มีแก่อยู่หน่อยหนึ่งน้อยเดียวนี่เห็นบ่ กินให้มันสมราคา กินให้มันสมราคาสมฐานะพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ไปใช่แล้วข้างดังเนี่ย บ่ายสอง บ่ายสองโมง มาผู้ใดอยากปากแตกมามามาตีน อยากปากแตกมาเลยขามหัวมาเลยจ้ะ ต้มหมักย่างเปียเลย แล้วก็คนก่อน หลอดดูดบ่ทันใจ เห็นบ่ จับสดเลยจับยศสดเลยยศสดยกสดเลยนะ พวกเจ้าได้หยังกิน มานั่งกินพร้อมข่อย ขั้นถามว่า ทำไงหนูจะกินข้าวอร่อยเหมือนยายท่าน บอกวิธีหน่อยสิ วิธีป่ะจ๊ะมานั่งกินพร้อมกับข่อยเลย เอามานั่งกินพร้อมกับข่อยมานั่งเว้ากันแซ่บไปเว้ากันไปมาเมิดจานบ่ฮู้เลี้ยงดีบ่ดีจะเมิดก่อนข่อยเจ้าอิ่มก่อนข่อยข่อยบ่ทันได้อิ่มอยู่ข่อยหมดแต่ฝอย นึกหลาย เผ็ด เผ็ดเต็มหม้ออยู่ตักมาครึ่งเดียวเลยนี่ตักมาครึ่งเดียวเลย นี่เป็นอีกครึ่งหนึ่ง น้องแตงไทยกลับมาจากโรงเรียน น้องไทยก็สิกิน แต่ว่าน้องแตงไทยบ่กินใส่ขนมเส้นเด้ กินกับข้าวเหนียว น้องแตงไทยบ่มักขนมเส้นไง บ่มักกินกับข้าวเหนียวสดน้ำเหนียนตีนไก่กินกับข้าวเหนียวน้องแตงไทยน่ะมักหลาย เสียงอีกาห้องยินบ่ มันเสียงเป็ดอร่อย อย่างนี้นะอีกาหลายหลายแบบนี้ตัวบักใหญ่ ตัวใหญ่ค่ะ นี่เสียงคนหยำบ่ ผักมันกรอบ นี่ใส่อีกก่อนวะ น้ำอีกกันเลย นั่น เอานี่ใส่นี่ ที่มันเป็นอัน ก้านแบบหอมบัวไหมจ้าก้านหอมบัวก้านต้นหอมเขาเนี่ยมันกรอบมั้ย เอาก้านมันใส่แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยจ้ะ มันได้บ่ลวก มันได้บ่ลวกมันได้กรอบเวลาเขากินนะมันเดินเขาจะให้พวกเจ้าเบิ่ง ก้านมันอ่ะ คันพวกเจ้าเอาใส่แล้ววันนี้พวกเจ้าไปเปิดแก๊สไว้บ่ปิดมันลวกมันบ่แซ่บมันเป็นแบบนี้ไหมจ้ะเห็นบ่ถ้ามันค่อยใส่ปากเด้อ นี่เสียขอยำบ่ เขาเอาเหงือกยำดิ ไม่ได้เอาแควยำเนี่ย เชื่อเลย แซ่บ สุดยอด เลิศเลิศเลิศ ที่ได้ตั้งชื่อยายเลิศเนาะเปลี่ยนจากยายชมพู่เป็นยายเลิศเนาะ คำก็เลิศสองคำก็เลิศเนาะเลิศสะแมนแตนบ่